สงสารสุดใจ พระเอกดาวพระศุกร์ป่วยติดเตียง ที่นี่คือที่พึ่งสุดท้ายของเขา ภาพแรกที่บินบรรลือฤทธิ์เห็นหลังจากเปิดประตูห้องเข้าไป เบื้องหน้าปรากฏร่างชายผู้สูงอายุ นอนบนพื้น แนบอยู่บนฟูกเก่าๆ นอกจากดวงตาที่เหลือบมาหาผู้มาเยือน ส่วนอื่นๆของร่างกายแทบขยับเขยื้อนไม่ได้ บินสะอึกอึ้งคิดถึงคำฝากฝังของตึงอัศวินรัตนประชา อดีตนักแสดงชื่อดัง ตึงอัศวินเป็นพี่ชายของชายชราที่กำลังนอนแบบอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ ท็อปครับ ผมคงดูแลเขามากกว่านี้ไม่ได้ ผมฝากดูแลน้องชายผมคนนี้ด้วยนะ อย่างน้อย ให้เขาได้อยู่ในที่ปลอดภัยก็ยังดี บินบรรลือฤทธิ์หรือท็อปพระเอกใจบุญแว่วยินเสียงฝากฝังนั้นในจิตสำนึกก่อนจะก้มลงไปหาชายชราที่นอนแนบพื้นพูดคุยเล็กน้อยทำให้ทราบว่าแผลตรงศอกนั้นเกิดจากการพลัดตกลงมาจากเตียงในที่สุดร่างชายชราก็มาอยู่บนอ้อมแขนของแขกผู้มาเยือนบินบรรลือฤทธิ์อุ้มเขาเดินออกมาจากบ้านไปขึ้นรถที่ทางทีมงานกำลังสตาร์ทเครื่องรอชายชราผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คนนี้ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างเร่งด่วนรถพุ่งออกไปจุดหมายปลายทางคือบ้านสุขสุดท้ายวิมานของชีวิตผู้ยากไร้ ชายชราผู้นี้คืออดีตพระเอกชื่อดังคือคุณภาคจากเรื่องดาวพระศุกร์อันลือลั่น พลพลาพร ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนี่คือสัจธรรมที่ทุกคนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าใครก็ตามอดีตพระเอกดังพลพลาพรโด่งดังจากเรื่องดาวพระศุกร์ดอกโศกเป็นดาราคู่ขวัญกับตุ๋ยมนฤดียมาภัยพอพี่ชายเสียชีวิตน้องชายถูกโรคร้ายรุมเร้าหนักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บินบรรลือฤทธิ์และทีมงานรีบรุดเข้าช่วยเหลือเป็นการด่วนตามที่ได้รับปากจากพี่ชายของพลพลาพรไว้พลพลาพรมีชื่อจริงว่าชัยโยบำรุงกิจภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นธนาวุฒิมีชื่อเล่นว่าโยเกิดเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเกิดปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดเขาเป็นคนจังหวัดจันทบุรีเมืองอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์ ชัยโยบำรุงกิจเป็นน้องชายคนรองของอัศวินรัตนประชาดาราไทยชื่อดังพอเรียนจบชั้นมศสามจากวัดเบญจมราชูทิศแล้วชัยโยบำรุงกิจได้ยึดธุรกิจค้าขายเพชรพลอยที่จังหวัดจันทบุรีเป็นอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก อัศวินรัตนประชา พี่ชาย ได้พาชัยโยเข้าสู่วงการบันเทิง ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งบอกว่า คนที่พาชัยโยบำรุงกิจเข้าวงการก็คือ สายพินจินดานุช ผู้เป็นเสมือนแมวมองของสมัยนั้น ที่คอยหานักแสดงป้อนให้กับค่ายหนัง อย่างค่ายอัศวินภาพยนตร์ และละโวภาพยนตร์ สายพินเป็นแม่ของตุ๊กตาจินดานุช ดาราเด็กรางวัลตุ๊กตาทอง และยังเป็นแม่ยายของผจญดวงขจร ตัวประกอบมากฝีมือแห่งวงการหนังไทย สายพินพาชัยโยบำรุงกิจไปพบกับทายาทแห่งละโวภาพยนตร์ ท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่เพิ่งเรียนจบด้านภาพยนตร์จากเมืองนอกมาไม่นาน และกำลังเตรียมสร้างหนังทีวี ป้อนให้กับช่องเจ็ด ท่านมุ้ยรับชัยโยไว้ และให้ชิมลางเล่นหนังทีวีเรื่อง ถ้ำนางครวญ และหมอผี ใช้ชื่อในการแสดงว่า โยวัชโร ซึ่งเป็นชื่อที่ชัยโยตั้งเอง เล่นหนังทีวีกับท่านมุ้ยได้เพียง สิบเอ็ด ตอน ก็หยุดไป เพราะเป็นเพียงนักแสดงเล็กๆ บทไม่มาก จากนั้นชัยโยก็ได้เล่นเรื่อง วงเวียนกรรม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในบทเล็กๆ เช่นเดิม พอเล่นเรื่องนี้จบ ชัยโยก็ไม่ได้เล่นอะไรอีกเลย เขาหันหลังกลับสู่แวดวงธุรกิจอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ทำงานค้าขายเพชรพลอย แต่ได้เลือกไปเป็นลูกมือร้านดีไซน์ และตัดเย็บเสื้อผ้า ชัยโยบำรุงกิจมีความรู้เรื่องการดีไซน์ และตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นอย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ได้เต็มปาก หลังจากเป็นลูกมือคนอื่นได้ไม่นาน เขาก็ลาออกมาเปิดร้านออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นของตัวเองที่บางลำพู ธุรกิจเป็นไปได้ดี ร้านได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลาอันรวดเร็ว ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะเปิดร้านตัดเสื้อผ้าอยู่แถวบางลำพูอย่างเพลินๆ วันหนึ่ง ชัยโยได้รู้จักกับผู้สร้างและผู้กำกับหนัง อย่างสมชายแสงพลสิทธิ์เข้า สมชายชวนเขาไปเป็นพระเอกหนัง เรื่องลอยลม คู่กับนางเอกที่เป็นลูกสาวของสมชายเอง นั่นก็คือพัทยาลดาวัลย์ หนังเรื่องนี้สร้างเสร็จแต่หาโรงฉายไม่ได้ หนังถูกลอยลมสมชื่ออยู่นานหลายปี จนได้ฉายในอีกสามปีต่อมา ในชื่อเรื่องดาวกลางดิน เมื่อรู้ตัวว่าเอาดีทางเล่นหนังไม่ได้ ชัยโยบำรุงกิจก็กลับไปดูแลร้านตัดเสื้อผ้าที่บางลำพูตามเดิม กลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทายาทเจ้าของค่ายหนังกรุงเทพภาพยนตร์ ผู้ถ่ายทำหนังอันดับต้นๆของเมืองไทย อย่างไพรัตน์สังวริบุตร ได้เริ่มต้นทำธุรกิจ บริษัทผลิตหนังทีวีและละคร ภายใต้ชื่อบริษัทว่า ดาราฟิล์ม กำลังเตรียมสร้างงานป้อนช่องเจ็ด และอยากได้นักแสดงหน้าใหม่ๆ มาประดับวงการ ไพรัตน์เห็นชัยโยจากผลงานที่ผ่านมา จึงได้ทาบทามให้เข้ามาร่วมงานด้วย เป็นนักแสดงสังกัดค่ายดาราฟิล์ม ประเดิมด้วยหนังทีวีเรื่องกฎแห่งกรรม ตามด้วยเรื่องภาพอาถรรพ์ และเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่า พลพลาพร แม้จะพอมีผลงานบ้างแล้ว แต่ตอนนั้นชื่อเสียงของพลพลาพรยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อัมพรประทีปเสนผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดังแห่งยุคที่มีผลงานมาตั้งแต่ยุคมิตรชัยบัญชาได้ชักชวนพลพลาพรเข้าสู่วงการจอเงินให้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตก็คือเรื่องพ่อม่ายลูกติดที่มีดาราดังอย่างสมบัติสุพรรณษาพิสมัยและยอดชายนำแสดง และอีกครั้งที่พลพลาพร ได้รับบทไม่มากนักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คุณแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร แห่งจิระบันเทิงฟิล์มได้สร้างตำนานบทใหม่แห่งวงการขึ้น โดยการจับสามนางเอกวัยรุ่นนวรัตน์อัมพาสุพรรณษามาเล่นหนังด้วยกันในเรื่องสามใบเถาให้พลพลาพรมาเป็นพระเอกแต่เชื่อเถิดว่าแม้จะได้รับบทพระเอกของเรื่องเต็มตัวแต่ดูเหมือนว่าหนังเรื่องสามใบเถาบทโดดเด่นทั้งหมดตกไปอยู่ที่สามนางเอกมากกว่าเรียกว่าหนังเรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อขายความเป็นสามใบเถาจริงๆและแล้วโชคชะตาของพระเอกอดทนอย่างพลพลาพรก็พลิกผันครั้งใหญ่ ในปีเดียวกันพลพลาพรกับมนฤดียมาภัยได้กลายเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่ของวงการเมื่อได้เล่นหนังทีวีเรื่องดาวพระศุกร์ออกอากาศทางช่องเจ็ดกลายเป็นผลงานดีเด่นแห่งปีได้รับความนิยมสูงสุด ส่งผลให้ปีต่อมาทั้งมนฤดีและพลพลาพรได้รับรางวัลตุ๊กตาทองทีวีมหาชนประเภทผู้แสดงยอดเยี่ยมที่หนึ่งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ประเภทภาพยนตร์โทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไพรัตน์สังวริบุตรแห่งค่ายดาราฟิล์มได้รีบตีเหล็กเมื่อร้อนสร้างหนังทีวีเรื่องดอกโศกขึ้นให้มนฤดีประกบกับพลพลาพรอีกครั้งและเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชมผิดหวังดอกโศกกลายเป็นหนังทีวีเรื่องดังไม่ต่างจากดาวพระศุกร์ นอกจากดาวพระศุกร์และดอกโศกแล้วพลพลาพรยังมีผลงานเด่นๆอีกมากมายหลายเรื่องเช่นคุณหญิงพวงแข อุบัติเหตุ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลานสาวคุณหญิงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นางเอกของพลพลาพรนอกจากมนฤดียมาภัยแล้ว ยังมีวนิษฐาวัชโรบล กาญจนานิ่มนวลวิภาจันทรกูลเกศรินภูลลาภจิตรดาสัจเทพพัทยาลดาวันเป็นต้น ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรื่องอุบัติเหตุเล่นคู่กับมนฤดีอีกครั้งเรื่องนี้พอมีชื่อเสียงบ้างแต่ยังอยู่คนละระดับกับดาวพระศุกร์และดอกโศกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เล่นหนังเรื่องหลานสาวคุณหญิงจบพลพลาพรก็ได้ออกจากวงการไปพักใหญ่นานถึง สิบหก ปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาหวนกลับสู่วงการอีกครั้งคราวนี้เล่นละครให้กับช่องเจ็ดสีเรื่องทันกามเทพปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า ในวัย ห้าสิบสาม ปี เล่นละครเรื่องสาวน้อยทางช่องเจ็ดเป็นเรื่องสุดท้าย ก่อนจะลาออกจากวงการบันเทิง ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะกับครอบครัวที่จังหวัดจันทบุรีบ้านเกิด หลังออกจากวงการบันเทิงได้ไม่นาน ชีวิตของเขาก็พบกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อายุ หกสิบสอง ปี พลพลาพรล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากเส้นเลือดฝอยในสมองด้านขวาแตก ต้องทำกายภาพบำบัดและเข้ารับการรักษาตัวที่วัดหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด จนอาการค่อยๆดีขึ้น แต่แล้วเคราะห์กลับมาซ้ำ กรรมกลับมาซัด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลพลาพร ประสบอุบัติเหตุหกล้มในห้องน้ำ จนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พลพลาพรได้รับการดูแลอยู่ที่บ้านสุขสุดท้าย ตั้งอยู่ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ที่บินบรรลือฤทธิ์ได้ก่อตั้งขึ้นจากทุนบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา และน้ำใจจากคนในสังคม บ้านสุขสุดท้ายนี้ นอกจากพลพลากรแล้ว ยังมีอดีตนักแสดงอาวุโส เข้ามาพักอยู่ที่นี่ด้วยสองคน นั่นคืออุเทนบุญยง และไกรศรีแก้ววิมล นี่คือที่พึ่งที่สุดท้ายที่คนเราจะดูแลกันได้ หกเก้า Stories ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ขอให้บุญรักษา คุณพระคุ้มครองครับ